สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ตอนนี้อยู่ขนส่งลำปางนะคะ กำลังจะรอรถทัวร์ไปกรุงเทพ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ สิบโมงกว่า ออกจากบ้าน เก้าโมง นั่งรถตู้แม่หมอมา กลับวันที่สองกรกฎาคม ต้องรีบ ต้องรีบกลับเพราะว่าวันที่สามพ่อจะไปโรงพยาบาล เดี๋ยวไปส่งพ่อที่โรงพยาบาลนะคะ พาพ่อพบหมอหัวใจ <laughs> กลับมาถึงเช้าวันที่สาม ก็นัดเจอกันที่โรงพยาบาลกับพี่สาวกับพ่อ นี่มีกระเป๋า กระเป๋าสี่ใบ <laughs> กระเป๋าสี่ใบ <laughs> ก็รถสมบัติทัวร์ออก ออก สิบเอ็ดโมงครึ่ง ออก สิบเอ็ดโมงครึ่ง ไป ไปถึงกรุงเทพก็ประมาณ สองทุ่ม สองทุ่ม ถ้าอย่างช้าก็ประมาณ สองทุ่มครึ่ง ไปลงที่หมอชิดนะคะ นี่ รับตั๋วมาแล้ว อืม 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 รับตั๋วมาแล้วนะคะ ตั๋วไปกลับ ตะน <laughs> โชว์ตั๋วเออเราต้อง ถ้ารถมา ถ้ารถมารถจะไปจอดชานชาลาที่ห้า รถจะจอดตรงนู้น แล้วก็เดินออกไปขึ้น เดี๋ยวต้องกินข้าวก่อน กินข้าวก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เดินทางปลอดภัย <laughs> เดินทางปลอดภัย